บ่อันนี้ก็ค่อยลึงว่า
เออฉันบ่
มามาน้องนะ ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ดีกอดเข่าเด้อน้องเด้ออยู่ดีมีแห้งขอนเจ้ามาต้มมาโฮมอยู่กับลูกกับผัวได้เนาะยังเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งเอาเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งเอ้าเมียเฮาบ่เป็นหยังน้องเอ้ย ได้มาพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งอยู่เด้นี่ ไอ้ไอ้ไผเมียเฮาไว้โอ้ยมื้อนั้นพ่อเจ้าว่าเจ้าเฒ่าเจ้าบ่ทันเฒ่ามา ลองดู เจ้านี่เจ้าเห็นบ่ไอ้หอมแก้มเมียนี่เห็นบ่ ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ดสู่สู่คนพี่น้องเลย ยินดีกับบรรยายในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเลยครับเป็นฮอดมือดีมืองาม อีกมือหนึ่งเนาะพี่น้องเลยขึ้นไปเยี่ยมไปยามทาง ครอบครัวน้องเอสที่ได้ขึ้นเฮือนซ่านใหม่เนาะพี่น้องเนาะเออไปไปไปพี่น้องเลย สบายดีเด้อพ่อเด้อโดยไม่ยังนี่ก็กล้วยมาเกิดอยู่ข้างในนี่
โอ้ยคำคูณคำ
โอ้ คำคุณคำคุณ
คำคูณ
นะขึ้นเฮือนชาติใหม่แล้วกันจ้ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
จะเลยป่ะ
จะลง
โอ้ยบ่ติด
มากินข้าวเด้อ
บ่ เจ้าเฮ็ดไปนั่นก็ได้ พี่ตับกันเนาะทุกคน สบายดี เนาะ สบายดีน้องเอส สบายดีไส้
กินข้าว
กินข้าว
เข้าเลยเข้าเลย
มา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  อ่า มานะกินนี่นะ
ให้หลังนะอ๋อ
เบิ้งห้องเบิ้งห้องมันเป็นจังได๋นี่นะ
เห็นอยู่
เขากินเลย
เขานี่ยอมมาได้เลย
โดนตาเนี่ย
มีอย่างปิดหลัง
โยอันโยอัน
เฮ้
นะกินข้าวนี่ต้มไก่นี่
อ๋อเขา
เอ้า
ค่อยกินต้มมันบ่ได้
ฮะ
ใครจะกินไก่ต้ม
ค่อยจะกินไก่ต้ม
เอาลาบค่ะลาบลาบ
ลาบกับบ่ได้เด้
อยากอย่างนี้ค่ะ
อยากกินไก่เดืองๆกินนี่นะ
เดี๋ยวชิ้นผ่าน
นี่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 
โอ้มีแตะบักหลาแน่นอนนี่
กุ๊ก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 เลย
เชื่อไหมก็ยังเห็นอยู่เนาะเจ้าเนาะ
เอาบางเรื่องมันคือเดืองได้เลยนะ
เอ้ากัน
ปอ ไปลองไงเนาะ
ถ่ายอยู่ด้วยนะ
ไก่บ่นี่
เอาคือไก่
ด้วย
ด้วย
ไก่เอ้ย
อายึง อายึงนี่
มาถึงมาช่วยบ่
ด้วย
ด้วย สบายดีน้อง แคท สบายดีแซ่บบ่ล่ะ โอ้เป็นอะไรได้ขึ้นเฮือนซ่านใหม่มื้อนี้
เจ้าอย่าห้วนรู้ได้ตีนถึงปลาเข่าข่อยได้
ฮะ
ดีใจ
เนาะกินลังแซ่บนี่โยพิษกันได้เฮามื้อ้นี่
ดีใจบ่ โอ นอนได้บ่แดงนี่เนาะฉลองเฮือนใหม่เลยบ่แดงนี่
ฝันดีกันอย่าลืมกันเด้อเนาะ
อันนี้ ไทยเลยมื้อนี้ เลขยังสิออกมื้อนี้น้อง
เลี้ยงช่วย
ฮะ
เลี้ยงช่วย
เลขหยังเลขคุ้ย
เล็กไก่
เลข
เลี้ยงช่วยกันเล็กไก่
เลขไก่หวานบ่เอ็ดหวานมาทางนี้บัดนี้สองแปดหกแปดบ่
อันนี้ช่องป้องช่องห้าสิบ
พอแล้วขายยาแล้ว
เนาะเรียกจากการพันดี
แมนขายเลิกล่าแหละพี่น้องกันเนาะ อืม
Rồi.
แขกเพิ่นมากกับประมาณนี้เนาะเพียงเนาะเป็น
Tao ở giờ giờ tao đâu ra
เนี่ยแต่งแก้ไว้ท่าดิฉี่รถเพิ่นว่ะ
อ่า มันนี่ดิไก่บ้านบ่นี่
Cái bạn
กินนี่นะ
คือเหลืองบ่มันเป็นยังคือเหลือง
กินเพื่อกันเล่น
มีมัน
เข้ามาโลดขมัก
บ่มันตั้งเหลืองเนาะประตูเนาะ ตั้งเป็นน้ำไก่เนาะ อ๋อ อันนี้ก็ เป็นเรื่องเพื่อนซานเจ้าหอดใส่แล้ว
นาวนี่เมื่อยโอ้โหกระโดด
บ่ได้เอา
ทางเพื่อนซานเจ้าน่ะ
ชน
สูตรชาติสูตรขัวอยู่สูตรอีวันนี้ยันลงเลยนะบัดนี้
นั่นไปเสิร์ฟกัน
ปลุกแล้วอืม
อันนี้แก่เดือน
อ๋อเจ้าบ่จักความบ่ อ๋อเด็กเราเราจะคืออะไร หมอลำแท้ แต่งตัวคือหมอลำแท้มื้อนี้ เป็นเฒ่าลังเอ็ดเนาะแต่งตัวแบบไรก็เรานี่
เจ็บหัว
เจ็บหัวได้นะ
เจ็บมันนี่
ก็ได้เคียนบ่ อ๋อ
เจ็บสมอง
เจ็บสมอง เออเออเออ พี่น้องกันเนาะ ทาง
จะบน
น้อง
มือเลยเจ็บ เนี่ยนะ
อืมมีลาบ
ใน
มีอย่างแน่นี่พี่น้องไอ้ลาบเป็ดเอ้ยลาบไก่ ต้มไก่ข้าวปุ้น
ให้เปล่าที่
โอ้ ถือว่า คักๆมานี่เนาะพี่น้องเลยอ๋อ
ท่านให้ให้
อ๋อตัวเพิ่มตัวนี้เข้าไปบ่อยเนาะน้ำก้อนบ่ต้องใส่ได้บ่
บ่บ่บ่ไม่ใช่เดินนาวเลย
อ๋อ
ธรรมชาติมันโลด
กินธรรมชาติ
บ้านขนาดตังเลย
แน่นอนดีเนาะพี่น้องเลยเนาะ เออบ่เฮายังบ่ทัน บ่ได้กินเฮานะ
น้องไปนะ
เลิกเรียกได้งานคือว่ากันเฮาเฮานะ
น้องแต่
พันยังอยู่บ่น้องเมื่อคืนนี่ บ่ได้พันยังเลย
เลย
เออ ขึ้นกันซานใหม่
มันดีใจโพดบริษัทงาน
บ่รับซ้ำนะเนาะ นอนทำบ่รับซ้ำจักบ่
นอนรับ
รับอยู่บ่เออ นอนรับอยู่พี่น้องเลยเนาะอืมอืม
ชอบ
ขึ้นมื้อนี้มันเป็นวันศุกร์เนาะถือว่าเป็นขึ้นซานใหม่
กินบ่นี่นะ
เพื่อนเจ้าได้สะฮอดใส่ได้เพื่อนเจ้าน่ะ
ย่อแล้ว
ฮอดขั้นตอนไหนย่อบ่ อ๋อ
ได้อยากเรียน
เออเออเออ
เพิ่นเขาเฉลยนี่คือกัน บ่นี่บ่
เออซ้ำอันเท่าไหร่น่ะความใหญ่ความกว้างเพิ่น ห้าคูณหกทำกันแล้วมันนี่บ่
บ่อันนี้ห้าคนห้า
อันนี้หาคูณห้าบ่
เราจะจบคือกันแข็ง
อ๋อ
ระบบเดียวนี่แล้ว
วับเดียวแล้วเนาะนี่ก็โอ้ขอบคุณเดี๋ยวเขาคิดอยู่ในส่งบัตร
โอ้ยบอกเจ้าก็โอกาสนี้เลยเนาะ
เออเออ อืม
ค่อยเบิ่งให้ทาบเลยค่อยไปไกลกว่า
เอาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเนาะประตู
เออวัฒนาเด้
บุญวาสนาไพศนามันตัวนี้พี่น้องเลย
ค่อยกระทบคือกันเพื่อ
โอ้ยเพิ่นนี่แหละเพิ่นยังว่า เคียงแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้เนาะแข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้พี่น้องเลยเนาะและ
แม่น ค่อยชอกชัดแล้วค่อย
ฮะ
มันชอกชัดแล้วเลย
โอ้ โหมันหนังไงนึงเนาะเออ นี่แหละพี่น้องก็จุดกำเนิดเนาะ ที่ได้ก่อตั้งเฮือนซ่านอยู่บ้านแก้งจองนี่ก็เกิดจาก
โอ
น้อง้เอสกับน้องแก๊สเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอ่อที่ นำพาทีมงานสายบุญเข้ามาหาถ้าทุกมื้อนี้ก็แม่น ทางน้องเอสเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะจุดกำเนิด
สี่ลังเลยเนาะบ้านเรานี่เนาะ
คนแรก สี่เนาะ
สีลัง
สี่
สี่หลัง
สี่ห้าทางเขามุมอนเขาอยู่ให้หลายจะไม่ได้ซ้ำ
แต่ว่าเออ
อยู่เอาไม่ได้ได้เลย
ทางสาวมอนเพิ่นนี่เพิ่นพุกอยู่ไสซะ
พวกยมดินลาวอยู่นี่เด้บ้านห้วยหลาบ้านใจ
ไม่เป็นไร
โอ
ได้ว่าดินเป็นได้ละ
้
เขาพอดนี่แหละ
เออเออ
ไม่หมดแล้วเด้เขาเอาไปส่งมันแล้วเด้ไม่
อืมจ้าจ้าจ้า
อยู่ห้วยหลาจะไม่ได้จังแล้วเขาหลายคนทกคือกัน
เออ เอา หันมาทางเบาตูนบัดนี้พี่น้องกันเนาะ
ทำไม
บ้านเขาก็ไล่เลย
เมื่อเมื่อไหร่ถึงเจ้าน่ะ
นี่เขา
ฮะ
เมื่อเมื่อไหร่
หมอมอนนี่ก็
那我家家
อื่นบ่
也有，
ต้องถามโชเฟอร์เพิ่นอีกก่อน
ได้เลย
我有了
ค่อยก็อยู่นำโชเฟอร์นะโชเฟอร์ว่าเมื่อกับเมื่อ
อืม คำว่าเมื่อมื้ออื่นนี่ข้อยก็สิอดอยู่สาน้ำสะก่อน
cái gì
เมื่อใดแบบ ไร
này nhẹ nâng
ชนะไป
ครับเนื่องจากกับ
đưa đi cái
ว่าพื้นนั่นแหละ
วัฒนา
ว่า
อืม
วัฒนาเจ้าต้องกล้วยบาดมือ
เก็บการเก็บงานเพิ่นแน่ก่อน
อื
ผู้ชายนะ
ม
หากิน
มึงตา
เพราะว่าข้อยก็กระเทินน่ะ
เจ้าสิลงมื้อนี้บ่
ด้วย
หากินคนงัว
อันด้วย
เบิ่งลูกข้อยนี่แหละ
เป็นอะไร
บ่สำบายตูนน่ะ
ไม่ได้ยิน ว่า
อืมเป็นไข้บ่
Chỗ này thì nó trang thao
เป็นไข้
เมียก็บ่ได้ตายสิกว่า
แต่ว่า อ่าคือสิช่วงแล้วล่ะ แม่เพิ่นคือบ่เห็นโทรมา
Thì
จะม่วงไปหน่อย
บัดนี้น่ะข้อยสิได้
ก้อน ไปเมื่อ
เอ่อ
กินนี่ก้อน
อดจุนบุสะก่อนเก็บการเก็บงานแล้วจังสิเมื่อ
ทีนี้จะพูด นี่เรียก
บ่
ว่า
นี่ลิ้นนะ
เห็นว่า
เลยเลย
ก็คุยกันไว้อยู่ว่ามื้ออื่นว่ะสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละเดินทางนะ
เขาอยาก
อื
อ่าประมาณ
ม
ให้
สิบแปดเดินทางบ่
ใช้พวกให้กิน
สิบแปดมื้อนี่นะมื้อนี้สิบเจ็ดบ่
กินหมดเอาอีก
มื้อนี้สิบเจ็ด
อ่ามื้อ
แม่
ดีไหมดีไหม
ไทยได้มื้อนี้
เรา
ให้เจ้ากินบัด
เอาอีกแล้ว
ให้กินหมดกัดจะดีฉุกเฉินเลยให้
คือออกมื้อนี้
เอ้าเพิ่นชดเชยเด้เพราะว่ามื้อสิบหกวันบ่ได้ออกเด้
โอ
เออมีลาวของ
้
นั่นนั่นนั่นเอาเหล้าขาว
เออ
เอาจังค่อยว่ากันสั่น
ไป
โดย
อืม
เอาพี่น้องกันเนาะถือว่าโอ้ยของอยู่ของกินก็พอเพียงกันเนาะ
ถ้าเจ้าโดยเฉพาะได้นี่นะ
เย็น
ฮะ
เจ้าเบิ่งข่อยก็นึกว่าเหยื่อเพิ่นบ่แม่นได้เลย
ถ้าค่อย
เอ้าน้องเอ็ดเพิ่นว่าเห็นกินเจ้ากินลาย
อัน
เออ
ว่าค่อย เอ่อ ห้องท่องมาคือกันบ่ตูนเลย
บ่
เพราะว่าเฮือนน้องแพนเกิดเพิ่นยกมื้อนี้
เอา
ยกขั้นที่สองวะ
บ่
ข่อยบ่เคยเห็นว่าอยู่
ขึ้นยกสองเทื่อ
เอ้า
สองชั้น
สองชั้น
ขึ้นยกสองเทื่อ
เลย
บ้านเฮานี่
สามชั้นมันสิบ่สามเทื่อ
<laughs> กันนั่นเลย
เนาะ
พอบ้านเฮานี่เฮาข่อยเห็นแต่เพิ่นนี่ ยกทีละเสา
อืม
อันนี้เพิ่นเฮ็ดบาทเดียว สามเสาเลยวะ เธอเดียวนะครับ มันสั่งไวแล้วอะช่าง ไวอยู่ไวไวนักแล้ว
โอ้ย เขตชุดนี่
<laughs> แม่นเพิ่นน่ะบ้านเฮาน่ะเพิ่นสิเอาขึ้นทีละเสาเนาะ
แม่น ที่เสา
อันนี้เพิ่น อันนี้เพิ่นใส่บาทเดียวเลย
เขาถอยไปเลยโต๊ะตรงจิบ
โอ้คือเก่งเด็
เอาคือเอาคางขึ้นบาทเดียวเลยวะบ่เก่งเลยคนเสาเอ็ดคนผู้
ถึงพ่อนั่นจ้ะอืมอืม
เอาปองมันก็ชุด
<laughs> ตกอยู่เสาเอ็ดคน
อืมมามามาหมอยามากินได้
ฮะ
ไอ้เบิ้งปอง
มาไหม
อะไรเบิ้ง
กินอะไรเรียบร้อยเนาะ
จบ
ยาได้จากคำบุกินพิษได้
แล้ว
เอาปิดเลยปิดเลยเนาะเออ
ไก่บ่กินใช่
กินนี่
กิน
นี่
ไก่ตูนกินไก่
บ่ยาวเด้
เออ อืม
ไอ้กินแล้วกินมาแต่พุ่นละ ไล่อัน
ได้ยัง
Ai thì vậy chú
อืม
กะ
ได้ปลาปลาดุกมันบ่คือไก่ใช่
แม่นบ่แซ่บสู่ไก่บ่ได้แล้วเนาะ
อืม
ราคานี่สู่สู่ตรงนี้บ่ได้แล้วเฮ้ย
นะ
ทางนี้เลือดกว่า
มีมีแต่ของแซ่บๆเด้อ
มีแต่ของแซ่บ
อ่ะตัวได้บ่บ่ยาวบ่บ่แซ่บ
ๆไผว่าว่าบ่แซ่บนะ
<laughs>
ไผว่าบ่แซ่บเด้เนาะ
ได้
แซ่บไผว่าสิบ่แซ่บเนาะอ่า โอ้ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเลยเนาะอ่ามาฮอดจุดนี้บัดนี้ต่อไปนี่ก็มีแต่ทำมาหากินและน้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
เลี้ยงอ่าครอบครัวเจ้าของและบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จะไปนำมึงละตีนมัน
เอาลังซื้อเอาลังสู่ผ้าเอาหน้าสู่ลินได้บัดนี้เนาะ
บอก แล้วไปนำเขาแก้มอยู่พุ่น
บ่ตูน
เอา
อืม
อยู่ภาวนาพุ่น
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเข้า มาเด้อมาเด้อ
ไป
อืมกินคืออยากเนาะ
นี่ป่าเขาได้ เนี่ย
Bên đây
วันนี้แกมาแล้ว
เออ อืมแต่จำบ่อยากบ่กิน
มันนี่ไปแก้ป่าอีกได้ไหม
อืม
กินบ่เนี่ยกินเออ
เนาะเนยเนาะ อืมมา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 
แซ่บพี่น้องเนาะกินน้ำกัน
กินตีนมันนะ
กินได้ติ
สบาย เตะบ่าวยาว
กิน
นุ่ม
กินบ่ตีน
ไง
คัดเดี๋ยวตื่น
เตะบ่าวยาวสบายสิกินตีนมันขี้อายตกตลอด
บ่ตีนนี่เพิ่นว่ากินนี่เด้อให้กินตีนเป็นคู่กันเพิ่นว่า
บ่
แม่น
จำแยกเด้ซะ
จำแยกมันสิญาติผัวญาติญาติผัวเขาเขาว่า
เอาหัว
บ่แม่น
บอก
บ่เกี่ยววะ
ข่อยว่าบ่ข่อยว่าบ่แม่น
เป็นตามใจเขาเนาะ
อันที่ว่าเพิ่นเพิ่นว่าอันคำกินน่ะกินเป็นคู่เด้อนั่น
อืม
กินตีนเดียวมันบ่อิ่ม
แม่น
ต้องกินสองตีน
โดย
เพิ่นไตคือกันเพิ่นว่า
ไปคือกัน
เออเด็กน้อยจะกินหลายเริ่มสิมึน
ตับไม่มีอยู่ในตับ
ตับนี่นี่ตับเด็กน้อยกินได้ บ่มึนเพิ่นน่ะมันแค้นเด้
อืม อืมแซ่บบ่
ใช่ใช่
แซ่บบ่เอ้ย
อืมอ่ะนี่
ไก่ต้มนี่นะน้องเอ็ดบ่ พ่อบ่
พอเท่า
พ่อเฒ่าเจ้าบ่อืม
อืม
กัดแล้วนะกัดแล้ว
ไปกัน บาตูนกัน
บ่แม่นบ่เลย
À, bông bông bông.
เอ้ากัดแล้วคือป้าเลย
ครับรวมเนาะ
ป้า
อืม
<laughs>
พอเห็นแล้วดึงกันนี่แหละก็บ่บุญน่ะ
อืม อืม
ไปชิงกัน
อืมญาติชิงกันซึกชิง
ถึงฮอดชง บาตูน
ดีดดีดมาใช้ส่งคอยพี่
อืมโอ้
<laughs> ถึงตาเนาะ
มา
ไก่ตัวผู้ว่าตัวแม่นี่เคยคือไก่
เจ้าแม่เจ้าแม่
กำลังไข่เนาะเอาตูน
กำลังจอ
อ
มือตื่นืเลย
ม แซ่บเนาะ
ได้แล้วบ่
ยังอยู่
นับเลย
กินกินกินเจ้ากินข้าวแล้ววะทำไม
นี่แหละ
กินอะไรเนี่ยเจ้าทั้งจ้อย
กินลายก็คือเรานั่นยังจอย
เนี่ยบอกป้อง
น้ำบาตูนเนาะ
เอาเอาเครื่องนึงแล้วไปเนี่ยบอกต้อง
แม่น ลาบ่ละค่อยเรื่องครับ อ่า แล่นนี่คือมีมีหยังมาทวงให้โตนี่ แต่กี้ให้ห้าสิบห้าสิบสี่ห้าสิบห้าสูงสุด
อันนี้ดิ
หกสิบห้า
อืมอ๋อถ่ายชั้นข่อยได้เนาะ ถ่ายชั้นข่อยเด้อ
บาญาดิ
เจ็ดสิบสาม
บ่ไหวบ่
อย่าป้าได้หมดมันบังคับ
ที่นั่นน่ะพอ
ชูลุงลีบ่ได้ดอกเนาะ
พอสิว่ากิน
ลงลงดีเลยเนาะ
ลุงลีนะ
กินหยังมันก็แซ่บเลย
เออ
<laughs> ได้โลลุงลีบ่
ไข่เนาะ บาลีเนาะ
ตัวได้เป้าเลย
ลุงลีได้เป้า
ช่วงนั้นยังขาดกี่โล อ้าวอิ่มแล้วบัดนี้โอ้ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อขอบใจขอบใจเนาะ
เลย มันบีมันบีมัน
เรียบร้อย
บีมันมา
ท้องกินนี่
อืม
กินยักไปได้กินห้องดีนึกสองพ่อ นี่นี่กินกินสภาพ
เอาแล้วบ่ไหวแล้ว ก็คือเนาะ เดี๋ยวเบียดบ่
โดย เบียร์ลาวมันแพง
แค่เท่าไหร่น่ะ
เชิญถาม
สองแสนแปด
เชิญถาม
เบียร์ลาวมันสองแสนแปด
นี่เชิญถาม
อันนี้เซ็ต
ใส่แสนสาม
เชิญถาม เบียดเบียด
ราคามันก็ย่อมเยากว่าเนาะ
เพราะว่าข่อยไปซื้อตะปูที่นี่ก็ข่อยชู่นี่
อืมถามบ่
บ่ได้ถามข่อยไปซื้อตะปูแน่แก๊สนึงเหรอเราเอาเบียร์ไม่ข่อยวะ
เอ้า เป็นตั้งวิทย์จ้ะ
ฟังคิด
แต่ว่าเป็นคิดว่าให้ได้แค่แค่หนึ่งจ้ะ
แม่นแหละ
อืม
มันได้เก้นได้ไหมมันไม่ได้เก้นได้
แต่แค่หนึ่งเนาะ
แต่ไข่แล้วเนาะ
อืม อ่าจ้ะแซ่บ เนาะ โอเคเอารถ เอารถเนี่ยเอารถอืม
ใช้ห่อวะเนี่ย
บริห่อแล้วสิ
ต้องต้องแก๊สอีกบ่นะ
จัดอีก ไหว
ถ้วยที่เท่าไหร่ได้ล่ะ โอ้
เอากิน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 เนาะ
โอ้ ยนอนนี่
มีเหลือไม่แห้ง
ถ้วยที่สองละ อืมเอากินได้ไร
อืม
ว่าแต่เพื่อนที่เราพี่น้องไอ้บ่ยาวใส่สองช้ำถ้วยแล้ว
เนาะนี่แหละ
กินได้เนาะ
อืม
เขาคันเฮ้ย
อิ่มเลยได้บัดนี่เนาะบ่ย่างบ่กินบ่
กินอยู่ แต่ว่ามาสิผูกแขนน้องคนก่อน
ที่ฐาน
มาพี่ฮาม
อึ๊บ มามามา
มามามา โอ้ยถือกล้องค่อย
โอ้ย ขอตื่นเบิดขอโทษได้ๆ
จับไม่ค่อยเลย
นะ
ใจสิลงหรือเปล่า
เออจะลงแล้วมาฉันจับให้
ผูกแขนน้อง
เลย
สาวก่อนพี่น้องเดี๋ยวเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อนซานเนาะ
ไม่ได้เข้ามา
เลย
มาอันนั้นจะผูกแขนให้เอส
ไม่ได้กินข้าวเพื่อก็ จะจะเขาผ้า
ไปขับไปเจ้าน่ะ
กินเบียร์เรากันไอเลยมันกินตัวอะไร
อืมนี่ ได้เลยอันหนึ่งนี่
บอสอยู่ในก็มี
บอเอานี่ก็ได้นี่
Thì cái chàng thường mình ạ, cái loại thôi. Này là cha thế nào này.
Cha cho cái nhẹ kita có. Nhẹ ta ta hơn vậy. Người ta đã dạ tao rồi đấy.
Nhưng đường nhầm tuần.
จ่าเยอะ ยังน่ะ เอาแลกกันบ่
ให้พูดสิ
แล้วแต่ เอาแลกกันบ่ท่าน
แลกกันแลกกัน
ท่าน
กัน
ท่านบ่ต้องผูกใช้เงิน มาซะได้ผูกให้เจ้าก่อนเนาะ
เลย
เออนั่น คิดได้ ฮะ ขี่ก่อนเนาะให้กดนี้ให้กดนี้ ดีกวดเข้าดีกวดเข้าขอนเจ้ามาต้มมาโฮมเด้อน้องเอ้ยเกินเฮือนซานใหม่กับบัดนี้เนาะให้อยู่ดีมีแฮงให้เป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะคอยหักลูกหักเมียต่อไปขอให้ขยันหมั่นเพียรได้บัดนี้ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดมาให้ อ่าต่อแข้งต่อขายเฮาซำนี้แต่ก็ถือว่าโอ้สุดแล้วเนาะน้องเนาะ
เลย
เอาเป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่ไว้
Đậu phải
อ๋อบ่แม่น <laughs> โอ้ยเห็นบ่ ฮะ
เออ
เห็นบ่อันนี้ก็ค่อยลืมว่า
เออฉัน
ให้ใช่
โอ้ยเอามาน้องนะ
บ่
ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ดีกดเข่าด้วยน้องเด้ออยู่ดีมีแห้งขอนเจ้ามาต้มมาโฮมอยู่กับลูกกับผัวได้เนาะเสียเลือดเสียอันไปยังไปกะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบัดนี้เนาะขอให้เป็น แม่บ้านสี่เดือนให้ทั้งลูกผัว อ่า มึงกูบ่ให้ว่าเนาะแต่ว่าทั้งทั้งละ
ลาก็จะให้มี
ความลาอย่าให้มีแต่ว่าทั้งแต่ว่าทั้งทั้งเพิ่นนี่มีแต่มึงเลยเนาะกูมึงเลยเนาะบอกกับลูกกับเมียเนาะ ส่วนมากแล้วเรียกว่าได้แต่คนบ่ อืมเอาอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งน้องเลยเอา อ่าถูกไหมคุยอ้ายบ่ค่ะยืมมือเอาก้อนไว้ข่อยนะ
เลย คือดำเลย
ไอ้คนดำเนาะ
เด้อเอาเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อคนบ่ยาวให้มาเด้อให้อยู่ดีมีแห้งไปทางใดขอให้ปลอดภัยเด้อขอให้เจริญเจริญเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ
สาธุ
ผู้ว่าเลย
โดยโดยเอาเบ้า
แขนใหญ่เลย
แขนใหญ่บ่
เลย
อืม
เด้อให้มันให้ยืนเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุมันยืน
สาธุเนาะขอบมุกกับใจน้องในไลน์เนาะ
เด้อ
ขอให้ หักแพงกันหอมแก้มเมียไอ้เบิ่งหน่อย
โอ้ย
เอาบาทหนึง บ่เป็นหยังเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งเอาเอาเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งเอาเมียเฮาบ่เป็นหยังน้องเอ้ย ไหนมาพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งนี่เด้นี่ ไหนไอ้ไผเมียเฮาไว้โอ้ยมื้อนั้นพ่อเจ้าว่าเจ้าเฒ่าเจ้าบ่ทันเฒ่ามา
อ๋อ
ลองดู
อ๋อ
เจ้านี่เจ้าเห็นบ่ไอ้หอมแก้มเมียไอ้นี่เห็นบ่ไอ้สิให้เบิ่งเด้อ
นะ
นะ
พออยู่สองคน
ไอ้
ใหญ่ว่ะติ๊กต็อกเลยเนาะ
อืม
ใช่เบิ่ง
ใช่
คือเมียอายงามอายบ่หล่อ
เอ้าว่าได้บาทนี่
อ่าเบิ่งนี่ดินี่
หึ ง่ายงามบ่
คนลาวคนไทยนี่บ่
กันเล่านี่แหละ
ลาว
นั่นแหละ
คืองามอ่ะ
งามบ่ หอมแก้มเมียบ่ได้แสดงความหักต่อเมียบ่ได้ครอบครัวบ่ครอบครัวบ่ได้ป่านนี้ น้องแก๊สบ่ได้ใช้ได้บ่
ใช่
ต่างคนต่างบ่ได้ละบาดนี้
ต่าง
แต่แต่
เคยหอมแก้มกันอยู่บ่
เอ้ยพอเท่านั่งนี่ไม่เท่านั่งนี่
จะอายเด้อดอก
บ่ได้เอาไม่เลย
อ่า
ฮะ
พอเท่าไม่เลย
ไม่เลยเอามาเป็นนิ้วเป็นเมียเลย
เขาเลยก็ให้มันดมกันเลย
อ่ะ เอาสิวางไว้เอาเอา
อันบ่มีพอเท่าไม่เท่านี่ได้
เอ้ยบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวเนาะ
ยันยันบ้าน
เออบ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยเพิ่นอายเนาะ
นะ
เพราะว่าเฮาแสดงความรักต่อครอบครัวบ่เป็นหยังพี่น้องก็เพราะว่า
อันพอเท่าไม่
ตกแต่งกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นลูกเป็นเมียเฮาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมลูกก็ได้คนหนึงแหละ บ่ได้เนาะ บอกพ่อมันว่าพ่อเฒ่าวะ พ่อนี่ก็ยังสิโดนอยู่เด้มือขึ้นเฮือนน่ะ
เออ แล้วก็ปันแล้วแล้ว เท่าก็ไม่เท่าดมกันได้ผมเจ้าไว้
โอ้ได้บ่
ลูกได้ได้ได้
โอ้
อันนี้บ่ได้
แม่นบ่ว่า
บ่ได้
อืม มื้อนั้นบอกพ่อน้องเอ็ดกะพ่อเฒ่าแล้วเราวะ
พอเท่าก็ไม่เท่าได้เห็นเนาะ
มาบอก มาบอกลูกกับบ่ได้ ไปได้จ้ะบนบอม
เสียใจเลย <laughs> เออ
เสียเสียใจแล้วเนาะ เออสู่ไอแลมโบ้กับบ่ได้
ไอเลมโบไม่ใช่ไอเลมโบ
เออ ไอแลมโบ้แล้วหอมเลย
เฮ้ย อาจารย์อันนั้นเบามั่ว
บาทหนึ่งดู
แต่
เตะบ่ได้บ่ได้ ไปซะมีแต่ ไอ้กะสีอ่า จู้จู้แล้วบัดนี้
ยัง
ไป
เอ
เป็นบ่
จู่ๆมาไปบ่บ่แม่น
บ่บ่เป็นบ่ซะ
จู่ๆก็เมื่อล่ะ
เออ
เอากระเมื่อนี่นะ
อ้าวบ่ไปจู่มาไป
ไปได้ซะไปเลย
ไป
เปิ้
เปอ
เปิ้เด้อ
เออเปอเปอ
เปิ้เปิ้
เออไป
เออปากกูไหนก็มา
อืม เราได้ได้เนาะ
เห็นเนาะ
อืม จูนี่มือเฮือนบ่
เออจู้จู้
ไปซะก่อนก็สิมือเฮือนก่อนเด้อ
ไปซะปะจู้จู้กันเด้อ เออเอาสบายดีพี่น้องในสายเนาะโอ้ยพี่น้องเลยโอ้บ่ได้
นะแล้วผิดหวังจังน่ะ
ผิดหวัง
เออผิดหวังจังน่ะ
ทุบันน่ะ
ฮะ
ทุบัน
ยังก็เอาสบายเอ้าสบายดีอยู่เป็นมันส่วนบ่
เฮ้ยบอกไปแล้ว
ไปซะพี่น้องเลยอืมจู้จู้จู้ เอา ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ โอ้ย
โทษมีต้นจะลังมาจน
เอาพี่น้องเลยต้องขอขอบคุญขอบคุณในไลน์ อยู่ดีมีแฮง เบิร์ดกุสู่สุขคนพี่น้องเลยขึ้นเฮือนสั้นน้องเอสกับบรรยากาศเงียบหงอยเหงานิดนึงพี่น้องเลยเนาะสบายดี